บ้านใหม่สไตล์ Modern Contemporary บนทำเลเงียบสงบ พร้อมเข้าอยู่ทันที ในหมู่บ้านในฝัน อำเภอสันกำแพง แปลงมุมพิเศษมากเลยค่ะ แปลงนี้ติดทะเลสาบค่ะ พื้นที่ขนาด 124 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 310 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ 2 คัน พร้อม EV Charger ค่ะ ระบบไฟใต้ดิน บ้านหันหน้าทิศตะวันออกเฉียงใต้ รับลมดีทั้งปี พื้นที่รอบบ้านกว้าง สามารถต่อเติมเพิ่มสระว่ายน้ำได้ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกมีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ซาวน่า รปภ. 24 ชั่วโมง ฟรีค่าส่วนกลาง 1 ปี ตื่นมาพร้อมกับวิวทะเลสาบในทุกเช้า แปลงมุมเงียบสงบ บรรยากาศดี เพื่อนบ้านเป็นมิตร หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมบ้านล่วงหน้าได้เลยนะคะ ทางเรายินดีบริการพาชมค่ะ บ้านสวยหลังใหญ่พื้นที่กว้าง วิวทะเลสาบ บรรยากาศดีมีเพียงหลังเดียวเท่านั้นค่ะ